ฝึกอ่านพยัญชนะไทยเด็กๆมาลองฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะกอไก่อ่านว่ากอขอไข่อ่านว่าขอขอขวดอ่านว่าขอคอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอคอละคังอ่านว่าคององูอ่านว่างอจอจานอ่านว่าจอชอชิงอ่านว่าชอ ชอช้างอ่านว่าชอซอโซอ่านว่าซอชอกระเชออ่านว่าชอ,ชอ,ชอ,อ,าาชอยอหญิงอ่านว่ายอดอชดาอ่านว่าดอ ตอประตัดอ่านว่าต่อทอฐานอ่านว่าถอทอนังมนโทอ่านว่าทอทอผู้เท่าอ่านว่าทอ นอเนนอ่านว่านอดอเด็กอ่านว่าดอตอเต่าอ,อ่านว่าตอทอถุงอ่านว่าถอทอทหารอ่านว่าทอ ทอทงอ่านว่าทอนอหนูอ่านว่านอบอใบไม้อ่านว่าบอปอปลาอ่านว่าปอผอพึ่งอ่านว่าผอ ฝอฝาอ่านว่าฝอพอพานอ่านว่าพอฟอฟันอ่านว่าฟอพอสัมภาอ่านว่าพอมอม้า อ่านว่ามอยอยักษ์อ่านว่ายอรอเรืออ่านว่ารอลอลิงอ่านว่าลอวอแหวนอ่านว่าวอ สสาลาอ่านว่าสอสอือสีอ่านว่าสอสอเสืออ่านว่าสอ,อ,สอ,อ,าาสอหอหีบอ่านว่าหอรอจุลาอ่านว่าลอ อ,อ,อ่างอ่านว่าอหอนกูกอ่านว่าหอฝึกท่องกันบ่อยๆนะคะเด็กๆ